สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการถัก ยังถักเป็นสี่เหลี่ยมอยู่เนอะ อันนี้ก็ลายง่ายๆสำหรับมือใหม่ที่อยากทำกระเป๋า เป็นกระเป๋าแกงก็ได้ค่ะ ถุงกระเป๋าแกงที่เขากำลังที่เขาฮิตกันอะแต่ว่าอันนี้สำหรับมือใหม่เดี๋ยวจะทำไปช้าๆ แล้วก็จะเป็นลายง่ายๆ แผ่นนี้จะเป็นสลับสีนะคะ สี่สี แล้วก็แถวสุดท้ายจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันแต่ใช้แค่สามสี แต่อันนี้จะเป็นไล่โทนสีเนาะสีเขียว ก็แล้วแต่คุณเลยว่าอยากได้สีแบบไหนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวสามสี แล้วก็สองแถวเนี้ยสองแถวจะเป็นสีสีดิบนะคะ อันนี้เป็นเชือกฟอกนะ แล้วก็แล้วแต่คุณเลยว่าอยากได้ลักษณะแบบไหนนะคะ ส่วนของคนถัก อันนี้คือชิ้นงานที่ เสร็จแล้ว ตัวนี้เป็นไหมที่เหลือนะ นะคะ เป็นไหมที่เหลือก็เลย เดี๋ยวให้ดู เป็นไหมที่เหลือก็เลยมันตรงนี้จะเป็นสีออกสีครีม จะไม่ใช่สีดิบ แต่ว่าเดี๋ยว คลิปที่จะให้ให้อ่าที่จะ ทำให้ดูเนี่ยค่ะ จะเป็นสีดิบหมดเลย แล้วก็ชิ้นชิ้นงานก็จะเป็นสีโทนสีเขียว นะคะ แล้วก็จะต่อขึ้นมา แบบนี้นะคะ หูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ง่ายลายง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่ก็ทำไปพร้อมกัน จะไปแบบช้าๆนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ เข็มโครเชต์ห้าทับศูนย์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เข็ม ไว้เก็บชิ้นงาน แล้วก็กรรไกรนะคะ ไว้ตัดชิ้นงาน วิธีเริ่มงานนะคะ คุณก็เอาไหมมาพันนิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเข็มเกี่ยวเข้าไป ดึง ดึงออกมาแบบนี้ นะคะ แล้วก็ขึ้นหลักค่ะ สามหลัก หนึ่ง สอง สาม เป็นหลักที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ ดึงนิ้วออกมาได้เลย หลักที่สอง อ่า เราจะทำทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ รวมโซ่แล้วก็เป็น สิบสอง หลัก เราจะทำเข้าไปอีก สิบเอ็ด หลัก อันนี้คือหลักที่สอง นะคะ หลักที่สามค่ะ หลักที่สี่ ทำให้ครบทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่ง ทั้งหมด สิบสอง หลักแล้วนะคะ คุณก็ดึงตรงกึ่งกลาง นี่นะ ดึงเชือกเส้นนี้ค่ะ ให้มันชิดกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้ที่เป็นโซ่สามนะ ที่เป็นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลงในหลักที่สาม แทงตรงนี้ค่ะ ดึงลอดออกมา แบบนี้นะคะ แล้วก็คุณก็ตัดชิ้นงานได้เลย ดึงออกมาค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เหมือนเดิม เราจะให้ไปอยู่ด้านหลังโซ่ คุณก็แทงเข้ามาตรงนี้ ในหลักถัดไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บชิ้นงานในแถวที่สองไปด้วยเลยนะ เพราะว่าเราจะไม่เก็บ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บชิ้นงานในแถวที่สองไปด้วยด้วยกันเลย แถวที่สองค่ะ คุณก็เปลี่ยนสีนะคะ แล้วแต่คุณนะจะใช้สีอะไร แถวที่สอง ก็จะลงทุกแถวนะคะ ลงหลักทุกแถว หนึ่งหลักจะลงสองหลัก อ่า หนึ่งช่องเนี้ยค่ะ จะลงสองหลักนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน คุณจะแทงช่องไหนก็ได้นะ เนี่ยค่ะ ช่องนี้ก็ได้ แบบนี้นะ ดึง แบบนี้ค่ะ เอาเหมือนเดิมค่ะ เอาเส้นนี้ไปไว้ข้างหน้า ให้มันอยู่ด้านหลังแบบนี้เพื่อจะล็อกมัน แล้วก็ขึ้นโซ่สามค่ะ นะคะ เสร็จแล้วพันหัวเข็มค่ะ ลงในหลักเดิมอีกหนึ่งหลัก เก็บไหมข้างหลังไปด้วยนะ นี่ค่ะ พันหัวเข็มค่ะ ลงในหลักถัดไปหลักนี้นะคะ อีกสองหลัก เราจะลงแบบนี้ค่ะ ทุกหลักเลย สองหลักในหลักเดียวกัน ทั้งหมด สิบสอง หลักเลยนะคะ หลักที่สามค่ะ ก็เก็บชิ้นงานไปด้วยนะข้างหลัง เนี่ยค่ะ ลงทุกหลัก เลยนะคะ หนึ่งหลักลงสองครั้ง เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ทั้งหมด สิบสอง หลักเลยนะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็คือตอนจบชิ้นงานแล้ว ค่ะ ก็ถักมาครบทั้งหมด สิบสอง หลักแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ คุณนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม ลงในหลักที่สาม ดึงค่ะ แล้วก็ลอดมาเลยนะคะ แล้วคุณก็ตัด ก็ดึงออกมา เหมือนเดิมค่ะ คุณก็เก็บไปไว้ด้านหลังนะ เก็บไปไว้ด้านหลัง เสร็จแล้วค่ะ สีสุด สีที่สาม ทีนี้ แถวที่สามเนี่ยค่ะ เราจะไม่แทงบนหลักแล้ว นะคะ เราจะแทงลงไปในกึ่งกลางเนี่ยค่ะ นะคะ แถวที่สาม อันนี้คือสีที่สามนะ เหมือนเดิม คุณจะลงตรงไหนก็ได้ แต่ให้อยู่กึ่งกลางระหว่าง ระหว่างหลักนะ เนี่ยค่ะ อันนี้เห็นไหม สองหลัก จะอยู่กึ่งกลางตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมแทงแบบนี้ เหมือน ล็อกใหม่นะคะ ทีนี้เราจะลง อันนี้จะขึ้นโซ่ สาม นะคะ จะลงในหลักนี้ทั้งหมด สาม หลักรวมโซ่ด้วยนะ หลักที่สองนะคะ หลักที่สาม แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ลงในหลักถัดไปก็คือหลักนี้ เก็บชิ้นงานไปด้วยนะข้างหลัง สามหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ลงในหลักถัดไปค่ะ ตรงนี้ ช่องนี้ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ จะลงแบบนี้ทั้งหมดเลย สิบสอง สิบสอง หลักนะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ จนตรงนี้แหละ ถักมาครบแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสอง หลักแล้วนะ ก็เหมือนเดิม ตรงนี้คั่นด้วยโซ่หนึ่งก่อนนะ อย่าลืมนะ แล้วก็จบชิ้นงานเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลงในหลักที่สามตรงนี้ ดึงลอดออกมาเลยค่ะ ตัดชิ้นงานได้เลย เก็บเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราจะเป็นหลัก ตอนนี้จะเป็นสีดิบแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บชิ้นงานทีหลังนะ ตรงนี้นะคะ สีต่อไปถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนสีเป็นแบบ หลายๆสี คุณก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะ ก็ดูจากวิดีโอนี้แล้วก็คุณก็ไปเปลี่ยนเอา หลักแถวที่สี่เนี่ย เราจะทำมุมสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ของคนถักเนี่ยจะใช้สีดิบนะ สีนี้ สีนี้ มาดูค่ะ ตรงไหนก็ได้นะ แทงลงไป ตรงนี้ค่ะ ล็อกแบบนี้ค่ะ ขึ้นโซ่สาม ลงไปอีกสองหลักค่ะในหลักเดียวกัน หลักที่หนึ่ง หลัก อันนี้สองหลักแล้วนะคะ อันนี้หลักที่สาม จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะเป็นมุมให้เขานะ ลงไปสามหลักค่ะ สามหลัก แบบนี้นะคะ อ่ะ ขอโทษทีค่ะ เดี๋ยวเราต้องขั้นด้วยโซ่หนึ่งก่อนนะคะ ลงสามหลักเสร็จค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็มาลงในนี้ อีกสามหลักค่ะ หลักที่สาม ถ้าทำเป็นมุมเนี่ย เราลงสามหลักขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็ลงอีกสามหลักในหลักเดียวกันก็คือในหลักนี้นะคะ ในหลักนี้ อีกสามหลักค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ลงสามหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ตรงนี้เป็นมุมนะ ก็ลงสามหลักขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสามหลัก นะคะ ทีนี้เราก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงตรงนี้อีกสามหลัก แบบนี้นะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง นะคะ อ่ะ ให้ดูนิดนึง เห็นชัดๆ ตรงนี้คือมุมนะคะ มุม ลงสอง อ่า ขั้นด้วยโซ่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็ลงอีกสามหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงอีกสามหลัก แล้วก็จะถึงมุมถัดไปนะคะ อันนี้ขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วนะ แล้วก็ลงตรงนี้อีกสามหลัก ทีนี้ ครบแล้ว เราก็จะทำมุมถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่หนึ่งก่อนนะ แล้วก็ลงในหลักตรงนี้ สามหลักค่ะ อันนี้มุมแล้วนะ มุมเนี่ยจะขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสามหลัก ในนี้ หลักเดียวกันในนี้นะ ทีนี้ก็จะเหมือนเดิมค่ะ ลง อ่า ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ลงสามหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงสามหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะ แล้วก็ลงตรงนี้สามหลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ลงอีกสามหลัก ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เราก็จะทำมุมถัดไปละ เหมือนเดิมเลย ต่อไปก็จะเป็นมุม โซ่หนึ่งก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมุมค่ะ ลงสามหลัก มุมจะขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสามหลัก อ่า ได้มุม สามมุมแล้ว เหมือนเดิมค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงตรงนี้สามหลัก มุมสุดท้ายนะคะ อันนี้สุดท้ายแล้วนะ ลงสามหลักค่ะ อ่า จะจบแล้ว เห็นไหม นะคะ ได้ทั้งหมดสี่มุม ตรงนี้สุดท้ายก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แทงลงไป ในหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ คุณก็ตัดไหมออก อันนี้สำหรับคนที่จะเปลี่ยนสีเนาะ อ่ะ สมมุติว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนสีแถวนี้ ตัวนี้ค่ะ แถวเนี้ย คุณก็ ตัดไหมออกแล้วคุณก็จะเป็นสีนี้ถูกไหม อ่ะ สำหรับของคนเนี่ย คนถักไม่ ไม่ ไม่เปลี่ยนสีแต่ว่าก็จะตัดออกนะ จะได้เห็นภาพง่ายๆเนาะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เก็บเข้ามา เดี๋ยวเราค่อยเก็บงานอีกทีหนึ่ง จะเริ่มตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วิธีต่อไหมก็นี่ ดึงขึ้นมาค่ะ พันตรงนี้ไว้ข้างหลังให้มันแน่น ขึ้น โซ่สาม แล้วก็ลงไปอีกนะคะ สองหลัก เก็บไหมไปด้วยนะข้างหลัง จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง มามุมค่ะ มุมเหมือนเดิมเลย แถวเนี้ยค่ะ แถวสุดท้ายจะทำเหมือนแถวที่สี่นะคะ จะทำเหมือนแถวที่สี่ ก็ลงหลักตรงนี้ สามหลัก บางทีการถ่ายคลิปอะค่ะ ก็จะไม่ค่อย เวลาถักจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะดู ไม่สวยเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าเวลาทำจริงๆแล้วเราจะดึง แน่นกว่านี้แล้วก็จะสวยกว่านี้ ตรงนี้จะขั้นด้วยโซ่สอง ตรงมุมนะ แล้วก็ลงไปอีก สามหลักในนี้ บางทีคนเอ๊ะทำไม ถ่ายในคลิปกับทำของจริงมันไม่ มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ กระเป๋าที่ถักออกมา อยากจะบอกเลยว่า บางทีการถ่ายคลิปแล้วก็ถักไปด้วยเนี่ย มัน มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะคะ อันนี้ก็คือทำให้ดูเฉยๆนะคะ ตรงนี้ ลงตรงนี้อีกสามหลักค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนในแถวที่สี่เลย อันนี้สำหรับคนที่จะเปลี่ยนสีก็ทำแบบนี้ไปเลยนะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ค่ะ ลงตรงนี้ อ่ะ เนี่ยค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงสามหลัก โซ่หนึ่งค่ะ อันนี้มุมถัดไปแล้วนะ มุมที่สองแล้วนะ หนึ่ง หลักที่สองค่ะ หลักที่สาม อันนี้คือลายที่ง่ายแล้วนะคะ ก็คือแค่ลงสามหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสามหลัก ในตรงมุมนี้เหมือนเดิมค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทีนี้คุณก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ มาจนถึงนี่เลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็คือตอนนี้แหละ มันจะเหมือนกับแถวที่สี่เนี่ยไม่ยากแหละ มาต่อกันนะคะ ก็ ถึง จบและชิ้นงานนะคะ ตรงนี้ก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ใช่ไหม เราจะจบชิ้นงาน คุณตัด ตัดออกเลยนะ แล้วก็ดึงแบบนี้ ตรงนี้เราจะใช้ เข็มค่ะ นะ เพื่อให้มันเป็น หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดก็ อันนี้คือหลักนะคะ หลักโซ่สาม เห็นหลักนี้ไหม หลักที่สองเนี่ยค่ะ ตรงกลางเนี่ย คุณแทงเข้าไปในหลักที่สองนี้นะคะ ดึงมา เสร็จแล้วนะคะ กลับมาแทงในหลักนี้ หลักเนี้ยค่ะ หลักเนี้ยแทงไป อ่ะ คุณดูนะ เวลาเชื่อมชิ้นงานเห็นไหม มันก็จะเป็นโซ่ให้คุณเนี่ย เห็นไหม มันก็จะเป็นรอยต่อแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณก็เก็บชิ้นงานได้เลยนะ เก็บเข้าไปเลยลึกๆค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยที่เหลือเราก็จะไปเก็บอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คุณเก็บเข้าไปลึกๆเลย เสร็จแล้วคุณก็ตัดได้เลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นชิ้น ชิ้นงานลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำกระเป๋ากันนะคะ คุณก็ถักแบบนี้ไปก่อน อ่า ใช้กี่แผ่นล่ะ เดี๋ยวนะ ฐาน ฐานตรงเนี้ยจะใช้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สี่ สี่แผ่น แล้วก็ด้านข้างอีก สี่ แผ่น คุณทำไว้ทั้งหมด แปด แผ่นก่อนนะ คุณจะทำเป็นสลับสีก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ ใช้โทนสีก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณเลย อันนี้สลับสี นี่สลับสีใบนี้ อันนี้มันเป็นเศษที่มันใหม่ที่มันเหลือแล้วค่ะ มันก็จะไม่สีจะ ดูสังเกตดูตรงนี้สีดิบนะคะ ตรงนี้เป็นสีครีม ก็เลย แต่ว่าน่ารักดีค่ะ ใบไม่ได้ใหญ่มากมาย ก็คือ อ่ะ สะพายน่ารัก น่ารัก น่ารักนะคะ คุณทำไว้ทั้งหมด อ่า แปด ชิ้นก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาทำ อ่า วิธีการถักเป็น เป็นกระเป๋ากันนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ